ไปพูดนึงก็ไปขายหมู ขายเนื้อหมูน่ะรับรับเนื้อหมูเขามาขายต่อแล้วนี่ดิ มันบอกคอยออกงานมันรับบอกเข้ากันมันบ่ได้ซ้อม
เพชรประลานหินนั่นยังว่างอยู่
เออ จะมาอยากใส่หุ่นหุ่นสยองสิงกระต่ายยิงแขวเลยค่ะต่างคนก็ต่างไป พิษกันสนั่นพันพื้นค่ะ
กำลัง ป้าบัวกำลังที่แนะนำไว้จ้างหุ้นหุ้นสยองสิน
แบ่ง แบ่งค่าโตบอลงบอลงโตกันค่ะพิษกันค่ะหุ่นสยองสิงกัน
นี่
จ้ะ
วันงานเดือนเป็นเจ้าภาพช่วยค่าเบียร์นะคะ
เอาเยอะ
มาเลย
ปักหมุดไว้เลยค่ะพี่ พี่เอพี่นั่นเป็นโกชาโกชาหรือเปล่า
โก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 
พี่โกโก้น่ะ
โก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  มึงไปเอาไอโคลงดู ไอโคยังกระดกกระเดียดแก
เออ อาจารย์ก็ไม่ต้องว่าใส่ไม้ซะ
เออ
แน่มันยังมีอยู่
ปิด
ปิดบ่
ปิดโลด
อืม
การว่าสิไม่แล้ว
มานางว่านางลมกับพี่กับน้อง
อืม เนาะพี่น้องคะเฮากันไลฟ์สดกับมันยาวพอสมควรแล้วก็มานั่งว่า
เรา
อ่ะปักไม่ปักไม่ปักมุดไหม
จะที่ช่วย
ได้ค่าเบียร์เลย
ชื่อลาอยู่หนา
ขอบคุณนะคะ
เขาเขา เขาเขาทอง โกโก้ทองบ่
อืม
ป้าเดี๋ยวมันขึ้นสิเบิดจากล่างเนาะเบิ่งเบิ่งขึ้นไปสักก่อนเด้อ เบิดขึ้นสอดแจ้งก็ประมาณสิบเก้าล้านนี่แหละเนาะบ่หลายปานใด
เวลาหรอกนะ
<laughs> อันก็ลังละสี่ร้อยปลายเนาะสี่ร้อยปลายนี่ก็สิบสิบล้านก็สี่พันปลายก็ประมาณบ่บ่ฮอดหมื่นเนาะบ่ฮอดหมื่นหน่อยๆเองแน่ก็เนาะแปดพันปลายเก้าพันปลาย
นะ บ่ถึงห้าพันดอก
ประมาณนั้น
เก้าพันคนโว้ยมาหัวปิ้นหัวปิ้นแหละค่ะ
กินแต่นี่ฮอดแจ้ง จะได้ก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะแต่งวันไหนคะพี่ อะไรอย่างก่อน พี เอ็น จี จี โอ นี่นะคะวันที่หนึ่งเด้อค่ะวันที่หนึ่งมีนาคมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บด
กุมภาแล้วก็มีนาบอก
จ้าสิ้นเดือนนี้แหละค่ะสิ้นเดือนนี้
โอ้ย
กุมภาแล้วก็มีนาเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แล้ว
วันที่หนึ่งมีนาเด้อค่ะ
อุ้ยมาจากมาจากอัน
ฮะ
กล้วยเสือหาก่อนค่ะ
จะไปแต่งใส่ตัดชุดแล้วเหรอ
ว่าฉันจะประทานเรื่อง
ตายแล้ว
อืมจ้าจ้าเฝ้าได้เนาะเฝ้าเด้อ
ฟ้าวฟ้าวฟ้าว
วันนี้ดีใจที่ได้ผัว
อืม
เคยเสียตัวมาแล้วตั้งสองหน วันนี้ดีใจได้ผัวเป็นตัวเป็นตน ขอบคุณนะคะอันนั้นผัว เก่าทุกๆคนที่มาร่วมงาน
บอกพวกเราไปยัง
ฮะ
บอกอดีตพวกพัวไหม
อดีตผัวผัว อดีตผัวผัวไม่ต้องเสียใจ
อดีตพวกพัวทั้งหลาย
ถ้าวันไหนเงาเงา จะแชทหา ใช่ไหม
บอกอดีตพวกพัวพวกแก
เออ อดีตผัวเก่าคันว่างกันอย่าลืมมาผูกแขนเด้อจ้าโอ้ยพอได้ยินแล้วก็จะปากแตก
แต่ยังว่าเรื่องจริง
อ้าว
ไอ้นี่ ไม่ใช่ล่ะนั่งไปกวดขี้มูหรือว่าไม่เป็นอย่าง
บ่ฮู้
มารอบนี้นะตุ้งก็แตกดอก
ข่าว ข่าวแต่ปากสิแตกข่าว
ปากกูน่ะจะแตกก่อน
อืม เดี๋ยวจะปรับ
เอานะก็เดินยาว่าขาแน่
อืมอืม
แล้วมันมาปีได้
คุยกับพี่กับน้องค่ะวันนี้
นั่งกูไปด้วยแล้วก็เพลินเพลินไปเลย
อืม
ไปเลย ว่ายังไงคะ คอมเมนต์มาค่ะ ขอเพลงได้บ่จ้าได้อยู่จ้าได้อยู่ขอมาเด้อจ้าขอเพลงอย่างมา เจ๊เจ๊บอลแฟนจ้า โอเคค่ะเดี๋ยวจะลองหายด้วยกัน เดี๋ยวจะลองให้ฟังด้วยกันก่อนจบไลฟ์ ก่อนลงไลฟ์เดี๋ยวจะลองให้ฟังค่ะเจ๊เจ๊บอลแฟน นะคะ
น้องผูกแขน น้องเอาผัวไหม เอา
ฉันก็มีผัวเก่าบ่
เมียเขาผู้สาวอ้าย แฟนเขาผู้สาวอ้าย จักถุงแหละนี่นะ
เหรอได้ใจเสียงไหมนะ
ซื้อกล้วยซอยนี้จ้ากล้วยทอดจ้ากล้วยทอด
ล กลา ไม่ได้ใจ ลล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  ฮัลโหล ฮัลโหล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 
ขอบคุณค่ะ โอ้ย เก้า
ลักลาบงามงาม แฟนผู้ฟังทุกทุกทาง ที่เชียร์น้องอยู่คือ กัน และเจนจะมาบอกเขาขอแรงใจจากทุกทาง เชียร์เอาไว้ พี่ในหนึ่งคน และตราบใจฟ้ายังแจ้งสว่างดอกสดใส ขอแรงเชียร์แรงใจอย่าสุนี เลยเด้อ จ้า
จวดจ้าจวดพี่น้อง จ้า
ชาวบ้านนาชื่อเสียงที่คนรู้จัก ให้ใจรักก็แฟนนั้นต้องเมตตา อยู่บ้านนอกที่จับต้องได้ท้องนาขอแฟนนั้นจงเมตตาช่วยเชียร์ให้เจี๊ยบโด่งดัง ถ้าเจี๊ยบจำได้จะไม่ลืมแฟนแฟนทุกครั้งที่ช่วยกันนะเป็นโรคหัวโรคกระดูก ให้แรงเชียร์แล้วต้องฝ่ามือหมดเจ็บจับความทุกทุกคนที่ยังเชียร์เจี๊ยบเสมอมา เจอ จะได้สนามก็ได้ทุกแรงเชียร์ทุกทานนั้นจะได้สนามก็ได้ทุกแรงเชียร์ทุกทานโปรดสงสารสาวหน้าผู้หน่อยช่วยกันทำนี้ทุกคนนี้ค่อยแก่รักใจถึงที่สุดไม่ได้กับซอยเชียร์ในเด้อจ้า สาวบ้านป่าทุ่งนาขาดอน กราบวิงวอน ช่วยดลใจ ให้แฟนแฟนที่ทุกกำลังใจ อย่าปล่อยให้เจ็บยับผู้เดียวดาย สิบนิ้วประนมก้มลงกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยเนรมิตจะให้แฟนแฟนนี้หาย คุณไปใจ จากนี้ต่อไป จะไม่ทำให้เธอ พระคุณ คุณแฟนแฟนละหล่น คุณแฟนแฟนละหล่น ทุกคนจะได้ห้ามอีกบ่อยแต่เจ๊ลงมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะบ่าวเพื่อเด้อแฟนขอบคุณน้องแกที่ยังละหล่น ให้หล่นลง เด้อแฟนเด้อ เด้อแฟนเด้อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็บอก
Bluetooth connected.
มีพี่เป็นขอเพลงเป็นเขาผู้สาว
ผู้สาวอาย
ลองมาอะไรจ้า
สิ
ขณะนี้เวลาอู้จะห้าโมงแล้วนะพี่น้องห้าสิบปิดไลฟ์ตอน
อืมมาแต่ใส่
ห้าโมงแรงนะคะเสร็จแล้วเราก็จะไป
มาแต่ใส่ บ่
จูดอัน กิ่งไผ่กันแล้วกันเนาะ
จ้ะ
กิ่งไผ่ที่ว่าจะคันมันตัดลงนะคะตอนนี้
งามบ่ ก็งามบ่ก็ว่าเจ้าว่าก็งามบ่
แอบแวบมาส่องสวนงามเจ็ดสีก่อนพี่น้อง ก่อนสิกลับบ้านกลับซอง อืม จะมาขาวงามแถละเด้จะมาเป็นตะแพงแถละบัดนี่ โอ้ โอ้ อากาศเย็นสบายเนาะ แน่อาบน้ำให้แล้วล่ะบอสนี่นะ แต่พอ
เกลือเรียบร้อยแล้ว
เออ
อาบน้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว
อืม อ่อนซ้อนผักเด้
มาเบิ่งแน่พักอย่างนั้นนะออก
ผักอะไรเอ่ย
มันกำลัง
ผักอีตู
นะฮะ
อุ้ยสำนีพอดีบ่งเลยได้นี่นะ
แม่นบอกก็เอาหรือสิเอามือนี่ก็ก็กินมาโลดเลย
สำนี้พอดีแล้วจ้า อุ้ยกำลังออกดอกเนาะ เมื่อคืนนี้ป้าบัวก็เอาของป้าบัวขึ้นไปลวกกินกับอันลาบไก่พี่น้อง
แม่นบ่ ไงปานี่แล้วไปพัด่ขาย
แซ บ แซ่บจ้ะ โอ้ถั่ว
มาจ้าสวัสดีพี่น้อง
จ้า
ตรงนี้มันคือข่อยจักสิได้จักหน่วยหนึ่งได้ละได้อยู่บ่หาหน่วยได้อยู่บ่
ป้าบัวก็ยังบ่ได้เฮ็ดข้างให้เลยจ้ะ ปล่อยให้เพิ่นเลื่อยไป
เพราะว่ามันคือนานี่แต่ปล่อยมันเป็นอย่างที่เขาว่า
บ่บ่ต้องเฮ็ดข้างบ่
มันบ่ต้องเฮ็ดค่ะ
อ้าวเบิ่งแหน่พี่น้อง
เบิ่งมาตัวข่อยนั่นยังหลายขนาดเก็บได้เทื่อแล้วนี่เก็บมือหนึงบ่แม่นน้อยๆนะ
ดอก มันกำลังเป็นเด้ อืม
งามบ่ไปเบิ่งแน่มักเล่นข่อยนั่น
งามจ้า
บัวเป็นหมากเลยได้นั่นเอื้อยมากระเจี๊ยบข่อยนั่นอยู่หลังหมากบัว
งามพี่น้อง เออเนาะ เป็นไว้อยู่ในสปูแป๊บเดียวหนึ่ง
มันเหลือไอ้นั่นนี่แหละมันเหลือที่ใส่ปุ๋ยตาย
นี่พี่น้องเออมันพอกินน้ำเลยเด้อมันใหญ่ไว้ไว้ได้ดิโอ เก็บได้ทุกวันเลยถ้าเพิ่นเป็นหมากแล้วเนี่ยนี่นะ อ่ะ โอ้ ตอนป้าบัวมามันหันยังน้อยๆนี่มันได้งามแล้วจ้ะตรงนี้ผมขึ้นแล้ว แบบของป้าบัวอะไรพี่น้องบัดนี้ บัดเพิ่นได้ซัดแล้วเพิ่นซัดวู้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 ขึ้นพิษหูพิษตาแล้วเนาะ ผักอีหยังคือกัน ผักกาดซอมสีม่วง งามเลยพี่น้อง ปาด มาดกแท่นี้ลิโอ มาเป็นดกแท่นี่ ป้าบอก
แล้วมันมืองานน่ะมัน
มันมันสิแก้ทันอยู่บ่เนาะทันอยู่บ่จักอีกเดือนหนึ่งเนาะ
ท่านมืองาน
อีกสิบกว่าวัน อีกบ่แม่นแล้วเอ้ยตั้งยี่สิบกว่าวันพุ่นเด้อ ทันอยู่บ่จัก พี่น้องเป็นดกดกมะเขือเพิ่น มะเขือเทศหรือว่าบ้านป้าบัวเอิ้นมะเขือเขือนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่ ก็สุดยอดอยู่ไดเด้อ นี่ผักหอมใส่ลาบ ผักบัวใส่ลาบ ว่ามันเป็นหัวละบ่นี่ มันล่มล่ม
เออ ฝั่งนี่มันเป็นหัวแล้ว มันเป็นหัวแล้วฝั่ง
นี่ มันเริ่มคออ่อนเพิ่นว่าแนวนี้นะ เพิ่นเนิ่งเนิ่งลงแบบนี้ ถ้าสวนมันงามมันหยังเฮาก็อยากเข้าได้เนาะ
แม่นบ่
โอ้ย
ภูมิใจได๋
ภูมิใจพี่น้องเอ้ย นี่
เฮาก็อยากปลูกต่อ จังซี่ อยากปลูก
แล้วก็อยากเห็นว่าแต่ละมื้อเพิ่นใหญ่ส่ำใด ส่ำใด ส่ำใดเนาะ ก็อยากเข้า เห็นบ่ป้าบัวน่ะ อยากเข้าเช้า อยากเข้าแลง อยากเข้าสวน
นี่บัก นี่เด้ บักถั่วพูข่อยบ่ทันใส่ข้างมัน
เป็นดอกแล้วเด้อหาลีโอ
แม่นบ่
เพิ่นเป็นดอกในเหง้าเพิ่นเด้อ ของเอื้อยบัวยังเป็น
เอ้า แม่นติ
เออ เบิ่งโลดหั่น บัก
บ่ทันได้ใส่กงใส่ข้างแหน่
บักถั่วพูหน้าแล้งเพิ่นสิเป็นอัน
ขี้หมูมาเล่นอยู่ อันนี้ก็ออกดอกเบิดเลยเอื้อย ส่วนอันนี้เอานำเจ้าได๋ กะหล่ำ
กะหล่ำน้อยๆนี่เด้ กะห่อหัวเลยเด้น่ะ
เออ เอานำเจ้ามา
อ่ะ โอ้ หดแบบนี้แหละแมงซอนมันจั่งบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นบ่
อ่ะ นี่ นี่เอื้อยสิให้เบิ่ง แม่นเพิ่นเป็นดอกแล้วบ่ แต่ของเอื้อยบัวยังเป็นเนาะ
เบิ่งดู
ย่างวู้ๆใส่อีได้ป้าบัวก็ได้
บ่ได้มื้อใดก็บ่ได้ใส่ข้างจักเทื่อยังว่า
เออ หรือบ่ทันเป็นเนาะ
ว่าสิเฮ็ดข้าง
ถ้าบ่ของป้าบัวคือเป็นดอกแล้วจ้ะพี่น้อง
แม่นบ่
เออ ถั่วพู
ของเจ้ามันแก่แดด
มันแก่แดด แม่นความ แม่นความมันแก่แดดลีโอ ถั่วเพิ่นพี่น้อง ดก
เก็บหลายเทื่อแล้วได้เอื้อย หมากถั่ว
ดกเด้อผู้
เก็บเทื่อหนึ่งบ่แม่นน้อยๆ มีแต่หมากใหญ่
ๆ สวยงามเด้อ เบิ่ง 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 ป๊าด เบิ่งแน่ผู้
ดอกมะอื้อน่ะเก็บเอาเด้อ ไผอยาก
ถั่วฝักยาว มีแต่ฝักยาวๆ บ่ บ่
มะอื้อน่ะอยากได้เก็บเอา
บ่ บ่
เฮาว่าสิเก็บลงให้เจ้าอยู่
ของเอื้อยก็เริ่มมีแล้ว
แม่นบ่
เออ อันดอกมะอื้อนั่น
บ่ได้เก็บลงจักเทื่อ
เอาไว้
หมากใหญ่หลายหน่วยอยู่บักอื้อน่ะ
เอาไว้ให้เจ๊เจี๊ยบอันสาบทอด บักอื้อก็ได้คือกันเด้อ แซ่บคือกันเนาะพี่น้อง
เฮ็ดสาบก็ได้บ่
ได้ บักอื้อ มันม่วง มันแก้วพวกนี้นะเนาะพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องกะสิอำลาพาจากแล้วจ้ะ ป้าบัวกับเจ๊เจี๊ยบกะสิกลับบ้านกลับซองแล้วจ้ะ ค่ำแล้วพี่น้อง แวะเข้ามาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนน้องลีโอเพิ่น ออนซอนหลาย ออนซอนหลาย ออนซอนผักเพิ่นงาม ผักบัวหั่นนะพี่น้อง ของป้าบัวนั่นนะ บ่ได้ครึ่งหนึ่งของเพิ่น ผักหอมป้อมเรา เราเพิ่งหว่านกันนี่ คันแบบนี้ซัดวู้ๆขึ้นได้นี่ แบบนี้แหละป้าบัวหว่านนะ
สวนเจ้ากับสวนข่อยเป็นได
โอ้ย มันก็บ่สู้ของเจ้าแล้วเนาะ บ่สู้ของน้อง
ของเจ้าก็งาม ของเจ้าก็งาม
งามเป็นย่อมๆของเอื้อยบัวนะ <coughs> เนาะ จีน่า
เสียดายผักสลัดบ่มี ถ้ามีผักสลัดแฮง
โอ้ย สวยเด้ ผักนี่
สวยเด้ ผู้ จีน่ายังบอกว่าสวยเด้โลด
สวยเด้ สวยหลายๆ
สวัสดีค่ะก่อนไว้
สวัสดี
มาพี้ มาหวัดดีทางนี้มา เออ มาชมวิวสวนจ้า จีน่ามาชมวิวสวน อ่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ สวยๆ จ้า โอ้ย น่าฮัก
เอาอันนี้ก่อน
เอาได้บ่ เอาได้บ่ เก่ง จีน่าคนเก่ง
โอ้ย เดือดเลย
โอ้ งามแล้ว งามแล้ว แบบนี้ไปไสก็คึดฮอดแล้วเนาะลีโอ เออ คึดฮอดย่านเพิ่นเหี่ยว
นี่นะคะทุกคน นี่เราทอดหน้า
นี่เด้ ลงใส่บ่งแถวนี่นี่
ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละ
ใส่หม่องอันมันแก่แล้วนี่ เฮาลงฮางเก่าก็ได้ เฮาขวด ขุดดินขึ้นมาใหม่เนาะ โดยพี่น้อง อำลาพาจากแล้วจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง